สวัสดีครับพี่น้องผมปอก็ช่องดลภูวดลครับ กับพานจิกครับ
ครับ
มื้อนี้ มาเอาเพิงครับแมคโครมาลื้อสระครับพี่น้องนี่
เงินต่ำ
แมคโครมาลื้อสระออกบดีเห็นเพิงครับก็เลยโทรหา ทีมงานให้มาเอาออกให้ครับ ครับแมคโครกำลังฉีกขยับออกนะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งหางครับผม นี่ครับ มันมาหลีอยู่ใน ป่า ขางสระครับผมหางใหญ่ครับ แต่บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดมีน้ำบ่ รอลุ้นมึงครับผม อีกสักครู่ครับ อู้ย เจอของใหญ่ครับพี่น้องเบิ่ง ใหญ่มาก เบิ่งครับอยู่ต่ำๆครับผมนี่ แมคโครก็อยู่ทางนั้นครับแมคโครลือสระมาพ่อครับผม เดี๋ยวรอติดตามมึงครับว่าจะเป็นจั่งใดครับว่าจะมี โอ้โห ครับพี่น้อง พอมีตัวครับ มีบ่มีก็ได้ได้เอาออกให้เพิ่นครับผม เห็นไหมแล้วครับมีน้ำหวานอยู่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องครับสักครู่
ข้าวข้าวที่ข้าว
น้ำดี โอ้
ตามเขาเลย มอง
อ่านออกไปได้เนาะ เจ๊ก
ฮะ
อ่านออกไป
ไหน เอาเลยเนาะ
ฮะ
เอา
ยังเอา
เอาจากนี่เนาะ เอาไหนก็เดี๋ยวออก
โอ้ย รับมือตะกอง
หาครับ หาอยู่
ขับได้บ่
ฮะ
ขับหอดบ่
ไหน
ขับหอดบ่
ยัง
ขับได้บ่
ทำอยู่บ่ ตัดเลย
ฮะ
ตัดตัดตัดเป็นต้นๆน่ะ ได้แจกกันคนละหน่อย
ไปตัดข้างล่างตัว
ตัดก็ได้บ่ตัดก็ได้ บ่ตัดเองเลยตัดเป็นท่อนนั่นแหละ ตัดใส่ถุงได้ก็ใส่ โอ้อยู่ต่ำๆจักเสียก็บ่ได้มาเบิ่งปลา มีคนบอกกัน ต่ำต่ำ อยู่ก่อนก็บ่มาเห็นเนาะ
มามาครับเอา
ได้ยัง เนาะ นักเกียรติ
เออ เรียบร้อยครับพี่น้องเออออกแล้ว เดี๋ยวไปพอกันข้างล่างครับ เคลียร์ออกหมดแล้ว ครับพี่น้องแมคโครทำงานอยู่นี่ครับ เขาลือปลาครับลือสระเรามาเจอครับ ก็เลยมาเอาออกให้นะครับ มาครับพี่น้อง ผลงานครับลงจากต้นแล้ว เริ่มเกือบแก่ครับแก่แล้วครับเหลือง
น้ำพอได้อยู่นี่
น้ำก็พอได้แบ่งกันครับอู้น้ำงามตัวนี้
น้ำงาม ถึงแก่
อู้ น้ำงามครับพี่น้อง พอได้แบ่งกับเพื่อนครับเพื่อนเห็นนะครับ สวยๆครับนี่น้ำแดงจะครึ่งเลยครับ สุดยอดสุดยอด เริ่มต้นแล้วครับ มันๆครับครั้งแรกครับบริหาครับ เขาโทรตามมาเอาครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่องดลภูวดลครับ กับพานเจกับหาอยู่หากินตามฤดูกาล ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดสนับสนุน ให้กำลังใจกันครับไว้พอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ